ที่ 8 ธันวาคม 2564 ในโอกาสต่อไปนี้ก็เป็น เวลาฝึกจิตทำสมาธิ เราต้องวางอารมณ์ ทั้งหลาย ที่ผ่านมาแล้ว จิตเรารับรู้อารมณ์มามากทั้งวัน หรือหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนเป็นปีที่แล้วก็ได้ อาจจะมีสัญญาความจำขึ้นมา จิตเราจะปรุงแต่งไปตามนั้น อาจจะวิตกกังวลไปในเรื่องต่างๆ ในการงานที่ค้างๆอยู่ก็ตาม ธุรกิจก็ตามการลงทุนก็ตามในเวลานี้เราก็ต้องวางไว้ก่อน เป็นเวลาที่เรา จะฝึกจิตให้มีความสงบ เพราะตามธรรมชาติแล้ว สมองนี่คงจะเก็บความจำต่างๆเอาไว้มากมาย แต่จิตเองก็เป็นผู้ที่สั่ง ให้สมองเราคิดไปตามที่จิตต้องการนั่น งั้นตอนนี้เราก็มาฝึกจิต ให้นิ่งให้แยกออกจากกาย ของเราให้ได้ เพราะจิตนี่ถ้าสงบแล้วจะเห็นได้ว่า จิตเป็นอย่างหนึ่งนะอารมณ์ทั้งหลายเป็นอีกอย่างหนึ่งมันแยกกันได้ คนละส่วนกัน แต่ถ้าจิตไม่สงบจิตก็จะเข้าไปกับอารมณ์ ต่างๆ เหมือนกับต้นไม้ใบไม้ ถ้ามีลมมา เบาๆใบไม้ก็ ไหวไปตามแรงลมนั่น ถ้าลมที่แรงก็พัดจนใบไม้มันปลิวไปก็มี ไม่มีอะไรจะต้านทานอารมณ์นั้นได้ จิตนี้ก็เหมือนกันฉันนั่น เมื่อรับรู้อารมณ์แล้ว ก็กวัดแกว่งไปกับอารมณ์ อารมณ์ที่แรงจิตก็แกว่งไปมาก อารมณ์ที่ไม่แรงจิตก็แกว่งน้อย แต่ถ้าเรามาฝึกจิต ถึงจะมีอารมณ์มาแรงขนาดไหนจิตเราก็ไม่แกว่งไม่พัดไป ไม่ไหวไปตาม อารมณ์ต่างๆ อารมณ์ก็มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจก็เรียกว่า ธรรมะอารมณ์หรือธรรมอารมณ์นั่นเอง จิตก็มีความยินดีมีความยินร้ายอยู่อย่างนี้แหละ ก็ต้องมาฝึก จิตของเราให้นิ่ง ว่าให้สงบ ให้ได้ จิตที่ฝึกดีแล้ว มีความฉลาด จะรักษาตัวเองได้ แต่ในเบื้องต้นเราคงได้ยินแหละว่าจิตประภัสสรหรือจิตมีความผ่องใส เป็นธรรมชาติ ที่ผ่องใส แต่เมื่อมีอารมณ์เข้ามาจิตก็คลุกเข้าไปกับอารมณ์นั้น หมดอารมณ์แล้วจิตก็ผ่องใสเหมือนเดิม แต่มันจะมีปัญหาว่า อารมณ์ก็เข้ามาบ่อยๆจิตก็เข้าไปคลุกเข้ากับอารมณ์บ่อยๆจนเราก็มองไม่เห็นความผ่องใสของจิตใจได้เลย แต่เมื่อเรามาฝึกสมาธิ เกิดปีติเกิดความสุข เกิดความสงบ เราจะเข้าใจได้อย่างชัดเจน เราก็ไม่มองข้างนอกเรามามองด้านใน มองด้านจิตใจของเรา การฝึกสมาธิ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะเวลานี้ เราก็ต้องวางอารมณ์ทั้งหลายล่ะ พยายาม รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ตั้งใจว่า เราจะไม่คิดไปไหนล่ะ แต่มันเป็นความตั้งใจความคิดก็ยังมีก็ต้องพยายาม สำหรับผู้ใหม่ด้วยแล้วมันก็ยากสักหน่อย เพราะอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเพื่อนเก่าเรามานานสนิทสนมมานานใจเราก็ชอบอย่างนั้นแหละ ชอบคิดชอบนึกปรุงแต่ง ถ้าเราจะมาคบกับเพื่อนใหม่ที่ดี ก็คือ ลมหายใจเข้าออกหรือคำบริกรรมเนี่ย ผูกจิตใจของเราไว้ กิเลสเขาก็ไม่เคยชอบหรอก พยายามจะให้จิตของเราปรุงแต่งคิดไปเหมือนเดิม เราก็ต้องมาต่อสู้กัน มองให้เห็นโทษของความวุ่นวาย และคิดพิจารณาว่าเราคิดไปเราได้อะไรบ้างล่ะ มันก็เปล่าประโยชน์ไปทั้งนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกให้เราไม่ คิดไปถึงอดีตหรืออนาคตนะ ให้อยู่ใน ปัจจุบันให้มาก ต้องพยายาม ฝึก จิตของเรา ในเบื้องต้นเราก็มีตัวเรามีของของเราทั้งนั้น แต่เมื่อจิตของเราสงบได้ดีเราจะเข้าใจขึ้นมาได้บ้าง เห็นว่ากายเป็นส่วนหนึ่ง จิตก็เป็นส่วนหนึ่งละ ยิ่งเรามีความสงบแล้วมาพิจารณากายก็ยิ่งเห็นชัดขึ้น ทั้งความ ไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง ของสังขาร สังขารที่ไม่มีวิญญาณครองทำจาก อิฐจากปูนจากคอนกรีตถึงจะเหล็ก จากไม้ จากโลหะแร่ธาตุต่างๆที่มนุษย์ฉลาด เอามาถลุงแร่ เอามาสร้าง วัตถุทั้งหลายสร้างวัตถุที่แข็งแรงทนทานขนาดไหนก็ตาม ต้องเข้าใจกันว่า สิ่งใดมันอยู่ในระบบ ของสุริยะจักรวาลนี่ทั้งหมดละมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น แล้วร่างกายของคนเรานี่ ก็จากธาตุสี่มารวมกันเราจะเห็นได้ว่ามันไม่เที่ยงจริงๆคนที่เราเคยรู้จัก เขาก็แก่ไปเจ็บไปตายไป มักมีมาก คนเกิดทีหลังตายก่อนเราก็มี ตายก่อนเราก็มี อย่างนี้เป็นต้น เห็นว่ามันไม่เที่ยงอันนี้ก็มาฝึกกัน ให้สงบ การเห็นความไม่เที่ยงนี่เป็นอารมณ์ของปัญญานั่นเองล่ะอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอารมณ์วิปัสสนา แปลว่าแจ้งวิเศษ เข้าใจชัดแจ้ง นี่เราก็ต้องมาฝึก จิตของเราให้เข้าใจชัดแจ้ง พยายาม ถ้าดูลมแล้วก็ยังคิดฟุ้งซ่าน เราก็จะต้องมาเปลี่ยนวิธีการใหม่ วิธีการใหม่ก็คือเรามา ดูลมหายใจเข้านับ1 2 3 4 5ก็ได้ หายใจออก1 2 3 4 5นับลมหายใจเข้านับลมหายใจออก จนกว่าว่าความคิดมันจะน้อยลงไปละ เราก็นับได้คล่องแคล่ว การนับก็จะหยุดไปเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจละ ถ้าจิตสงบเป็นอย่างนั้น มันจะเกิดปีติ ขนพองสยองก้าว ขนลุกขนชันก็ได้ น้ำตาไหลก็ได้ อิ่มอกอิ่มใจ แล้วปิติสุข เกิดขึ้น ความสงบจะเริ่มขึ้นมาอย่างนี้ เกิดขึ้นจาก การทำความดีทำบุญทำกุศลมันเป็นอารมณ์ของความดีทั้งนั้น ขณะที่ทำการละบาปบำเพ็ญบุญนั่นเอง ให้ ตั้งใจถึงแม้ว่า บางคนจะทำยากถ้าเราทำบ่อยๆทำทุกวัน ยิ่งในระหว่างวันนั้นสิ่งที่จำเป็นเนี่ย เราต้องระมัดระวังใจ ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจไปแล้วเรามานั่งสมาธิให้สงบมันทำได้ยากมาก แต่ถ้าเราสำรวมระวัง มากๆมันจะเกื้อกูลในการปฏิบัติ เห็นผลได้ง่าย ต้องฝึก มาสติระหว่างวันเราทำได้ดีเนี่ยเราก็ จะรู้สึกว่าจิตเรามันไม่แกว่งไปมากนัก แกว่งไประยะที่มันมี การควบคุมได้ พิจารณาอยู่เสมอ ในที่สุดถ้าจิตเรารวมเข้ามาจริงๆมันจะเข้าใจธรรมะ ได้เห็นธรรมได้ง่ายๆนะ เพราะอารมณ์ของพระโสดาบันก็คือเห็นสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง มีความมั่นคงในพุทธศาสนา มีศรัทธาในนักการให้ทานรักษาศีลอยู่เสมอ มีอารมณ์อย่างนี้ ถ้าใครมีอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าเราก็ ปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว ให้ตั้งใจกันทุกท่าน